เราตอนนี้
อันนี้เรามาถึงที่หน้าอาคารของ
หน้าทางของเรานะครับตอนนี้เราออกมานอกสถานที่แล้วเรามาเกาะติดการ ซุ่มซ้อมนะเตรียม
รับน้องของ
น้องๆของ
วิทยาการคอมพิวเตอร์
วิทยาการคอมพิวเตอร์นะโอ้โหถือว่าวันนี้จัดหนักเลยเดี๋ยวเรามาดูครับ
โดยมีเลขาสาวคนสวยของเรา
ครับผมพร้อมทั้งเหรัญญิกขององค์การเราด้วยนะ
ตัวจะเท่าๆกันนะครับ
คนใกล้เคียงกันนะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมวิชาแรกเลยที่รายการ Facebook on Tour ของเรามาเยี่ยมเยียนนะครับ
สัมภาษณ์ เอาอีนี้เอาไปได้ไหม นะครับเราไปสัมภาษณ์เลยดีกว่า
มากเลยครับ นี่มาพบแล้วนะ โอ้นะครับก็เดี๋ยวจะมาสอบถามนะทางด้านของ
นะครับ
เลขานะครับว่าวันนี้เตรียมความพร้อมเป็นอย่างไรนะ
นะครับความพร้อมของคุณเตรียมไปถึงไหนแล้วครับ
นะครับ ก็คงจะตื้นตันใจนะครับที่
โอเคชื่นใจเหมือนคราวที่แล้วที่ไปสัมภาษณ์
ใช่นะดีใจที่วันนี้ Facebook on Tour ของเรามานะ
นะครับทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วย
ฉันออกไงอ่ะ น่ารักอ่ะเนาะ
คุณต่ออยู่ไหน มา
แล้วช่วงนี้เรามาสัมภาษณ์ของคุณต่อนะเราจะมารู้ว่าคุณต่อเนี่ยมา
ให้
เตรียมความพร้อมแล้วเป็นยังไงนะเราบางนี้นะเราก็สวัสดีครับคุณต่อ
มอแหนมมอแหนม
อะไรนะ เบื้องต้นนะครับในการเตรียมความพร้อมของเราจะเต็ม 100% เราให้ 0001% ในความพร้อม
นะครับก็ค่อนข้าง
เอ้ย
รีมิกซ์รวมกันกับ เมื่อกี้นะรีมิกซ์รวมกันกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะ
เพราะว่าคณะวิทย์ตอนนี้จะไปเป็นคณะวิทยาศาสตร์และ
และสังคม
สังคมศาสตร์
สังคมศาสตร์
แย่งพูดอ่ะ
เราไปสัมภาษณ์คุณป้าแม่บ้านดีกว่าครับ
สงสารน้องกูไหม
เดี๋ยวมอบของที่ระลึกก่อนครับก่อนที่จะไปเดี๋ยวมอบของที่ระลึกให้กับโปรแกรม มอบของที่ระลึกก่อน โอ้ยไป เป็นตัวแทนมอบนะครับมอบ นี่นะครับเป็นไม้แขวนเสื้อมาจากประเทศเอธิโอเปียนะครับผ่านเทือกเขาตะนาวศรีมากว่าจะถึงประเทศไทยนะฮะ
เราไปสัมภาษณ์คุณเอากล้อง
เราอยู่ไหนฮัลโหล
เราไปสัมภาษณ์คุณป้าเหมียวนะครับ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกไงนะครับ
บังไฟ
ฉันเกลียดพวกแกทุกคนทำงานเหนื่อยเครียดเครียดเครียด ทำอะไรไร้สาระไปวัน
ต่อไปนะครับเราจะไปกินข้าวกันแล้ว หน้ามอ
เราจะมีหน้ากันที่
นะ
เข้า ร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ร้านตะแก้ว
ร้านตาแก้วนะครับร้าน ใช่ไหม
ไป
และมาขอที่ใช้ป้าเหมียวกัน
เป็นหมายแฟนเสื้อ
มา
เป็นหมายแฟนเสื้อนะ
อย่าเดี๋ยวป้าเอามาตี
เป็นของขวัญเป็นไม้แขวนเสื้อ
ตามแล้วเอามาตามแล้ว
เอาใครมาตาม
นะครับก็ขอจบรายการนะตรงนี้ดีกว่า
ไปเอา ถ้างั้น
นักวิชาการเกษตร
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปปิดงานข้างในดีกว่า มาครับเราไปปิดงานกันข้างในครับ
วันนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วพอเลิก
อ้าว